สวัสดีจ้า มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่สิพาอารอนไปเที่ยวเบิ่งนาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้หลังจากที่เรามาฮอดเมืองไทยแล้วก็สิพาอารอนไปเบิ่งนานะจ๊ะ อันดับแรกก็ขึ้นซุปเปอร์คาร์เลยนะจ๊ะเนาะ ขึ้นซุปเปอร์คาร์ของอีพ่อจ้า แล้วก็ขับรถออกไปทุ่งนากันเลยจ้า ระหว่างทางก็จะมีทุ่งนาป่าโคริตัสเนาะจ้ะ ถนนหนทางก็ถือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะจ้ะเนาะ ขี่ไปก็เอะเอะไปเบิดทางอโลดเนาะจ้ะ ข้างทางก็มีต้นบักพริกเพิ่นปลูกผักหลายหลาย บรรยากาศดีคักเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้าอากาศเย็นสบายคักเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ ลุ่มใหญ่ ลุ่มใหญ่ โอ้ย
พอมาฮอดเถียงนาแล้ว อารอนก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง นั่นก็คือเสียงหมาน้อย
What is that?
ไปฮอดแล้วก็ไปจัดการหมาน้อยทันทีเลยเนาะจ้ะ เพิ่นจับจับหยอกจับทัง เอ้า อันนี้คือคอกงัวของพ่อใหญ่สมเพชรนะจ๊ะเนาะ
อันนี้มีไฟบ่นี่
นี่คอกงัวพ่อใหญ่สมเพชรสิพามากันมากินข้าวเช้าอยู่นี่เนาะ ระหว่างนั้นก็พู้นไปส่องหาหมาแล้ว
อันนี้ตัว
พู้นฝรั่งน้อยไปส่องหาหมาแล้วเนาะจ้ะ
เอ้าโอ้ย
ได้หมามาสองโต
แท้ๆมา
<laughs> มีความสุขหลายชายน้อย
Be nice to doggy.
ของก้อยก็ได้ โอ้ย ความสุข
ได้ baby cow ใส่มันใหญ่เบิดทุกตัว
บ้าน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 เฮาเนาะ พู้นงัวเห็นคนมาก็พากันย่างมาทักทาย พู้นเห็นฝรั่งน้อยมาก็มาทักทาย หมาน้อยก็ตาฮักตาฮักเบิ่งแหน่กัดหูกันงับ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 อยู่สงสัยสิหิวข้าวเด้อนั่นเนาะเพิ่นก็ได้
ลืมคักลืมแน่
ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวนะจ๊ะเนาะ พู้นน่ะเบิ่งแนวกินลาบเลือด โอ้ย อันนี้ก็หมกปลา อันนี้นึ่งปลานะจ๊ะ หลังจากกินข้าวอยู่คอกงัวแล้วก็ได้เวลามาต่อท่อสูบน้ำใส่ข้าวแล้วจ้า นี่ข้าวนาปังเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้น้ำท่วมข้าวเบิดก็เลยได้เฮ็ดข้าวนาปังกินเนาะ พู้นกำลังสิออกฮวงเลยหอมหอมข้าวก็ได้
This is rice.
ระหว่างที่รอน้ำกำลังมาชายน้อยก็ไปเก็บดอกหญ้ามาเล่นท่าเนาะจ้ะเนาะ และแล้วก็ถึงเวลาน้ำมา <laughs> สูบน้ำใส่ข้าวเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งน้อยก็เล่นน้ำแล้วบาดนี้มักคักแล้วเลาพู้นน่ะ พู้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝรั่งย่านหุ่นไล่กา ย่างไปแล้วย่างกลับมานึกว่ามันหยัง ย่านหุ่นไล่กา <laughs> ป้าป้าแม่พาไปป้า